สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับเรากลับมาพบกันอีกในรายการเพื่อนร่วมทางนะครับซึ่งเป็นรายการพิเศษที่จัดทำขึ้น เพื่องานอภิบาลและการแพร่ธรรมของสังฆมณฑลราชบุรีนะครับ วันนี้เรายังคง อยู่กับซิสเตอร์นิตวดาอ่อนเทศภคินีคณะผู้รับใช้ ดวงหทัยนิรมนของพระแม่มารีนะครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทางของเรานะครับสวัสดีครับซิสเตอร์ครับ ครับแล้วก็ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับชีวิต และพระคุณพระพรต่างๆนะครับพระเจ้าได้ประทานให้กับเรานะครับอยู่ที่ว่า เราจะเลือกใช้ชีวิตของเราอย่างไรนะครับวันนี้ รายการเพื่อนร่วมทางจะนำท่านไป สัมผัสกับ การ อภิบาลในประสบการณ์ที่ซิสเตอร์จะได้แบ่งปันให้กับเรานะครับกับ สุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับซึ่งชีวิตพลิกผันอยู่ตลอดเวลานะครับตั้งแต่เล็กจนกระทั่งสูงวัยแล้วก็สิ้นชีวิตลงนะครับชีวิตท่านจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวนะครับที่ซิสเตอร์จะได้แบ่งปันเราพร้อมๆไปกับ อีกครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่งมีชีวิตที่น่าสนใจมากในช่วงบั้นปลายของชีวิตเวลาที่เราเจ็บป่วยนะครับเรากลับคืนดี กับพระอะไรคือสิ่งที่พระตอบแทนให้กับเราในช่วงสุดท้ายของชีวิตนะครับ
ก็สุภาพสตรีที่ที่อาจารย์ได้ได้เกริ่นไว้นะคะก็เป็นชาวดอนกระเบื้องเนี่ยนะคะเตอร์ก็ไม่ได้คือรู้จักรู้จักชีวิตจากการพูดคุยกับลูกชายของสุภาพสตรีท่านนี้นะ
ครับ
ที่ลูกชายก็เล่าให้ฟังว่า ก็ชีวิตวัยเด็กของแม่โดยเฉพาะในวัยสาวนะคะคุณแม่ก็ได้ได้แต่งงานอยู่หลายรอบอะนะก็เขาก็บอกว่าในพี่น้องเนี่ยมีสี่คนแต่ก็มีแม่ แล้วก็มีแม่เนี่ยมีสามี ก็แต่งงานมีสามีอยู่สี่คนน่ะเนาะก็น่าจะไม่ทราบนะว่าหย่าร้างหรือว่าเสียชีวิตหรืออะไรอันนี้ก็ไม่ทราบนะแต่ว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้จักหน้า คนที่เป็นพ่อนะแต่ว่า สุภาพสตรีนี้ก็ขอเรียกว่าคุณยายนะคะเพราะว่าคุณยายก็อายุแปดสิบกว่าแล้วนะคะก็คุณยายก็เป็นคริสตชนเนี่ยแต่ว่าด้วยยังไม่ได้ทำพิธีแต่งงานให้ถูกต้องตามกฎหมายของพระศาสนจักรก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณยายไม่สามารถที่จะแก้บาปรับศีลได้เหมือนกับคริสตชนทั่วๆไปเนาะแต่ก็สังเกตว่าเวลามีงาน งานศพ หรืองานอะไรเนี่ยคุณยายก็มาวัดแต่คุณยายก็ไม่ได้เข้าไปข้างในวัดนะก็จะเห็นสังเกตคุณยายชอบอยู่นอกวัดแล้วก็บางทีก็นั่ง โคนมะขามบ้างอะไรบ้างเนาะ
ครับ
พีเตอร์ก็สนใจชีวิตคุณยายเนาะก็เออแอบดูห่างๆก็ไม่ได้ไป
อืม ครับ
ไม่ได้ไปที่บ้านคุณยายเพราะว่าคุณยายก็อยู่ไม่ไม่ประจำบ้านอ่ะเพราะคุณยายก็ คุณยายก็สนุกกับการไปเหมือนคุณยายก็ที่ซิสเตอร์รู้นะคุณยายก็ชอบเป็นคนดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้างก็จะไปหาเพื่อนที่ในแก๊งเดียวกันนะ
อืม อืม
ก็จนกระทั่ง คุณยายก็มาป่วย
อืม
คุณยายมาป่วยแล้วก็เลยลูกชายลูกสะใภ้นะซึ่งทำงานอยู่ที่วัดเนี่ยก็เลยรับคุณยาย มาอยู่ที่บ้านของเขาก็เลยทำให้การอภิบาลก็ได้ได้เริ่มขึ้นทำให้การสนิทสนมไปเยี่ยมเยียน
ครับ
ได้ใกล้ชิดมากขึ้นนะ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากซิสเตอร์ก็ไปเยี่ยมบ่อยนะเพราะว่าอยู่ในบริเวณใกล้ๆวัดแล้วก็อยู่ที่วัด
ครับ
แรกๆซิสเตอร์ไปเนี่ยเหมือน เราก็เป็นคนแปลกหน้าสำหรับคุณยายเหมือนคุณยายก็จะรู้สึกเขินๆนะนะ
อืม ครับ
ซิสเตอร์ก็เดาไม่ออกนะคุณยายอาจจะรู้สึกกลัวว่าโอ้มีนักบวชมีซิสเตอร์ไปเยี่ยมอาจจะกลัวถูกตำหนิหรือเปล่าหรืออาจจะ
อืม
ไปถามอะไรแล้วตอบไม่ถูกก็จะจะยังไม่ค่อยเป็นมิตรเนาะกล้าๆกลัวๆ
ครับ ครับ
หรือกลัวว่าเราจะไปชวนคุณยายสวดและคุณยายสวดไม่ถูกก็จะรู้สึกประหม่าอะไรประมาณนี้นะ
อืม ครับ
ซิสเตอร์ก็ไม่เวลาไปส่วนใหญ่เนาะไปเยี่ยมใครอะไรก็ไม่ยังไม่ถึงไปชวนสวดเราก็ต้องไปดูท่าทีว่าเออเขาต้อนรับเราขนาดไหนไปสร้างความเป็นมิตรที่ดีให้เขารู้สึกวางใจเรา
อืม ครับ ครับ อืม
เนาะไปเชื่อมใจกันก่อน
ครับ
พูดภาษาเดียวกันก่อน
ครับ
แล้วก็ พอซิสเตอร์ไปครั้งแรกนะคะก็ได้เห็นคุณยายสุขภาพไม่ค่อยดีเนาะคุณยายสุขภาพไม่ค่อยดีก็หา
อืม
อาหารบำรุงไปให้เอานมหรืออะไรเนี่ยซิสเตอร์ก็เห็นคุณยายก็ชอบ
ครับ
ชอบดื่มโอวัลตินเพราะว่าเห็นคุณยายเดินมาที่ร้านค้าใกล้ๆบ้าน
อืม ครับ
คุณยายก็จะมาซื้อทีละแก้ว ซิสเตอร์ก็ชอบเดินอยู่แถวถนนนั้นเนาะ
อืม ครับ
เยี่ยมไปเยี่ยมสัตบุรุษก็ก็เดินไปที่ใกล้ๆวัดอ่ะพอเดินไปก็ได้เจอผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ได้ทักทาย
ครับ
ไม่ได้ว่าเฉพาะบ้านนี้อย่างเดียวในระหว่างที่เราอยู่ที่ถนนน่ะเราก็ได้เจอคนผ่านไปผ่านมาก็จะเจอคุณยาย
อืม
เดินมาซื้อโอวัลตินทีละแก้วก็จะทักทายอ่ะว่าโอ้ยายชอบทานนี้หรอยายก็ชอบนะวันหลังซิสเตอร์ไปซิสเตอร์ก็ซื้อถุงใหญ่ๆเลยเนาะจากแมคโครไปให้เลยเนาะ
ครับ อืม
บอกคุณยายไม่ต้องเดินไปแล้วซิสเตอร์ซื้อถุงใหญ่มาให้เลยเนาะได้ทานให้แข็งแรงก็
ครับ
การไปเยี่ยมแต่ละครั้งก็เหมือนก็จะเพิ่มความสัมพันธ์มากขึ้น
อืม
นะ ก็เมื่อเมื่อคุยกันคุณยายก็เริ่มที่จะความจำเพิ่มขึ้นมามากขึ้นเนาะเพราะแรกๆคุณยายไม่ค่อยไม่ค่อยสบายไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงก็ความจำหลงหลงลืมลืมเมื่อมีคนลูกชายลูกสะใภ้เอามาอยู่ด้วยได้ทานข้าวเป็นเวลาแล้วก็ห้ามปรามไม่ไม่ค่อยให้ไปกินเหล้าอะไรเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
เอาพูดจริงตามเรื่องชาวบ้านนะเนาะเออไม่ได้
<chuckles> ครับ อันนี้คืออายุประมาณ เอ่อ
แปดสิบ
แปดสิบ
ต้นๆตอนที่เซอร์ไปอะเนาะแปดสิบสอง
ต้นๆนะอ๋อครับ
แปดสิบสามอะไรเนี่ยก็เมื่อเมื่อไปบ่อยๆเมื่อไปบ่อยๆแล้วก็ไปคุยไปอะไรก็คุณยายก็เริ่มสนิทสนมมากขึ้นเนาะเมื่อเวลาสนิทสนมมากขึ้นเตอร์ก็จะถามสารทุกข์สุขดิบแหละ
อืมครับ ครับ ครับ
ว่าคุณยายสนใจเรื่องอะไรมีความภูมิใจในชีวิตแบบไหนบ้าง
อืม ครับ
แล้วก็บางครั้งก็คุยเกี่ยวกับเรื่องศาสนานะ
อืม
คุยชวนให้คิดถึงพระ
ครับ
ถ้าว่าคุณยายรู้สึกอึดอัดใจก็จะทิ้งคำถามไว้ไม่ถามต่อ
อืม ครับ
ก็จะก็ก็ไม่ใช้เวลามากเพื่อได้ไม่เป็นการรบกวนนะ
ครับ
ในที่สุดก็ เวลาคุณยายรู้สึกว่าเออสบายใจแล้วนะคุยกันแบบชิวๆ
ครับ
ก็จะเพิ่มเติมเรื่องคำสอนในศาสนาเป้าหมายชีวิต
อืม ครับ
ของของคนเราเนาะเพราะว่าอายุมากแล้วก็ก็มีความเจ็บไข้ได้ป่วยที่ต้องเตรียมตัวเองก็จะคุยแล้วก็ให้คุณยายได้เตรียมตัวเองเนาะคุณยายก็เหมือนก็แบ่งรับแบ่งสู้อ่ะ
อืม ครับ อา ครับ
เหมือนก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นชีวิตแบบไหนในในในการกลับมาเป็นคริสตชนที่สมบูรณ์ในการแก้บาปรับศีลเนาะเพราะว่าคุณยายก็เรียกว่าห่างเหินจากการปฏิบัติศาสนาไปยาวนานมากอ่ะ
อืม ครับ
ห้าหกสิบปีอ่ะ
ครับนี่ฟังซิสเตอร์เล่ามาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ
นั่นเลย
เหมือนเหมือนกับ เอ่อ ชีวิตครอบครัวของคุณยาย แล้วก็การดำเนินชีวิตของคุณยาย กับสิ่งที่ซิสเตอร์ได้ปฏิบัติต่อคุณยาย ได้ ได้ทักทาย ได้พูดคุยอะไรเนี่ยนะฮะ ซิสเตอร์นึกถึง นึกถึงพระวรสารตอน ตอนไหนฮะ
ก็
นึกถึง
ก็ต้องขอโทษคุณยายนะคะ
ครับ
<laughs> ว่าก็ชีวิตของคุณยายที่ซิสเตอร์ฟังจากลูกชายเล่าอะว่าคุณยายก็เคยผ่านการมีสามีมาสี่คนน่ะก็เลยทำให้อดคิดไม่ได้อะถึงพระวรสารในพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่สี่เนาะพระเยซูเจ้ากับหญิงชาวสมาเรีย
ครับ
คนนั้นก็ในขณะที่มาเจอพระเยซูเจ้าอ่ะนั้นคนนั้นก็มีสามีตั้งห้าคนแล้วเนาะแต่ว่าพระเยซูเจ้าก็สามารถที่จะนำผู้หญิงคนนั้นกลับมา เพื่อให้พบความหมายที่แท้จริงกลับไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับความรอดนิรันดรหรือน้ำทรงชีวิตที่พระองค์นำมาให้นะก็ซิสเตอร์ก็คิดอยู่เสมอนะว่าพระพรแห่งชีวิตหรือธารน้ำแห่งชีวิตก็จะหลั่งไหลไม่สิ้นสุดเนาะถ้าในพระคัมภีร์มีผู้หญิงประเภทนี้แล้วก็สามารถสัมผัสความรักของพระได้ได้พบความรักที่แท้จริงของพระเยซูเจ้าก็ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปก็คิดว่าสำหรับผู้หญิง
ครับ
ที่สุภาพสตรีท่านนี้นะคุณยายนี้ก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่พระเยซูเจ้าก็คงจะฝากไว้กับซิสเตอร์ให้ติดตาม
อืม ครับ อืม
เพื่อที่จะได้มาพบน้ำทรงชีวิต
ครับ
วันเวลาก็ผ่านไปเนาะก็ได้ชักชวนคุณยายให้ให้เริ่มสนใจที่จะเตรียมตัวเองนะโดยการสอนคุณยายให้ทบทวนชีวิต ฝึกให้แก้บาปเนาะ
ครับ
ฝึกให้แก้บาปอะไรเนี่ยคุณยายก็แบ่งรับแบ่งสู้อ่ะก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะใช้เวลาพอสมควรก็ซิสเตอร์ก็จะมีบางครั้งก็จะชวนสมาชิกพลบลีไปเยี่ยมด้วยกันแล้วก็ไปสวดภาวนากับคุณยายคุณยายก็จะเก่งขึ้นนะสามารถที่จะสวดบทง่ายๆบทวันทามาริยาข้าแต่พระบิดาที่ง่ายๆอะไรเนี่ยก็ในที่สุดก็ก็เรียกว่าก็ต้องโน้มน้าวจิตใจเพื่อให้คุณยายได้เห็นความสำคัญของศีลศักดิ์สิทธิ์เนาะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
บางครั้งก็ถามคุณยายว่าคุณยายมาอยู่บ้านลูกชายลูกสะใภ้เนี่ยคุณยายมีความสุขดีไหม
ครับ
คุณยายก็รู้สึกว่าเออก็ก็ดีกว่าที่อยู่คนเดียวเนาะเพราะที่บ้านก็หลังคารั่วไม่สะดวกไม่อะไรเงี้ยอันนี้ก็บ้านก็ดีกว่ามีคนเอาใจใส่เนาะบางทีเราก็จะบอกว่ายายบ้านที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้นะน่าอยู่กว่านี้อีกนะยายอยากไปไหม
อืม อืม ครับ
ยายก็บอกว่าอยากอะอยากไปแต่ว่ายายคงจะไปลำบากอ้าวทำไมนะ
ครับ
ก็ยายเป็นคนบาปนะยายก็จะพูดแบบนี้โอ้ทุกคนแหละเป็นคนบาปนะยายยายพูดไม่ผิดหรอกนะพระเยซูเจ้ามาเพื่อตามหาคนบาปอะไรเราก็จะพูดของเราไปนะ
อืม อืมครับ ครับ
เพื่อให้ยายรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกผิดอะนะ
ครับ
รู้สึกว่ายายก็เป็นที่รักของพระเจ้านะเพราะพระเยซูมาเพื่อตามหาคนบาป
อืมใช่ครับ ครับ
ก็ในสุดเนาะคุณยายก็ตัดสินใจละว่าเอาละคุณพ่อก็ทุกเดือนวันศุกร์ต้นเดือนก็จะมีละแวกบ้านข้างๆบ้านคุณยายก็จะมีมีคนเจ็บคนป่วยบ้านเว้นบ้านเลยแถวๆนั้นน่ะนะที่คุณพ่อทุกวันศุกร์ต้นเดือนก็จะไปส่งศีลก็ชวนคุณยายว่าคุณยายไม่สะดวกมาวัดไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณพ่อผ่านมาวันศุกร์ต้นเดือนนะ
อืม ครับ อืม ครับ
ให้คุณยายเตรียมตัวแก้บาปยายก็โอเคแล้วนะ
อืม
แล้วก็ บอกให้รอนะ <laughs> ปรากฏว่าครั้งแรกเลยคุณยายก็ตอนเย็นอย่างเงี้ยซิสเตอร์ไปเย็นๆแล้วนะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเตรียมตัวไว้นะเดี๋ยวคุณพ่อมาแล้วก็สั่งลูกสาวลูกสะใภ้ลูกชายว่าตอนเช้านะให้เตือนคุณยายด้วยนะให้แต่งตัวให้อะไรรอไว้เดี๋ยวประมาณแปดโมงกว่าไม่เกินเก้าโมงคุณพ่อจะมานะ
ครับ
อ้าวปรากฏว่าพอถึงเวลาซิสเตอร์ก็ไปกับคุณพ่อเนาะอ้าวคุณยายหายไปเลย
ครับ
ไม่อยู่บ้าน
อืม
ปรากฏว่า
อืม
ข้างๆบ้านบ้านคุณยายเป็นเป็นเหมือนกับบ้านบ้านเพื่อนบ้านเนาะเป็นเป็นสวนเป็นป่าอะไรยายหนีหายไปเลยนะ
ครับ อืม ครับ
ก็ ก็ไม่เจอเนาะทำให้ซิสเตอร์รู้สึกเออ
เหมือนเหมือนกับยัง ยังไม่พร้อม
ใช่
อ่า ยังไม่พร้อม <chuckles> ครับอืม
ซิสเตอร์ก็ไม่แน่ใจนะแต่ซิสเตอร์เนี่ยก็คิดว่าเออคนเรานะบางทีเนาะบางทีก็ปีศาจก็อาจจะผจญล่อลวงทำให้รู้สึกรู้สึกอะไรไม่รู้อะที่ไม่อยากจะเผชิญหน้าไม่อยากจะ
อืมครับอา ใช่ ครับ ครับ
ยังยังไม่พร้อมอะนั่นแหละยังไม่พร้อมอะนะ
ครับ อา ปีศาจก็ทำงานอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน
ใช่ใช่ เนาะ
ครับ
ซิสเตอร์ก็ เออคิดถึงพระวรสารอีกเนาะ
อืม
ว่าในนักบุญลูกาบทที่สิบห้าเนาะข้อสี่ข้อห้าอะไรเนี่ยเกี่ยวกับแกะพลัดหลงเนาะ
ครับ
เออเนาะก็มองเหมือนว่าเออเราก็ต้องทำงานกับคุณยายเนี่ยนะคุณยายจะเป็นแกะพลัดหลงตัวที่หนึ่งร้อยไหม
อืม
ที่เราที่เป็นผู้อภิบาลเนาะจะต้องทิ้งแกะ เก้าสิบเก้าตัวเพื่อไปติดตาม
ครับ อืม
เราเจอแล้วอ่ะเราเจอแกะนี้แล้วนะ
ครับ
ในพระวรสารบอกว่าในชุมพาบาลเนี่ยก็เจอแล้วแกะที่เข้าไปอยู่ในพงหนามอะไรแล้วก็แบกขึ้นใส่บ่ากลับบ้านด้วยความยินดีเอาเตอร์เจอแล้วแต่เตอร์เขาไม่ให้ซิสเตอร์แบกนะเขาหนีเข้าป่าไปเลยเออก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะก็เข้าใจ
อืม ครับ อา ครับ อา หน้าที่ของผู้อภิบาลก็คือต้อง ต้องตาม <laughs> ครับ
ใช่ใช่ ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าโอ๊ยหนีแล้วไม่เอาแล้วแต่ก็
เออ ครับ
ก็ติดตามนั่นแหละก็ไม่ได้ว่าอะไรยายเนาะก็ไม่ได้ว่าอะไรยายจนกระทั่งยายมีความพร้อมก็คือโอเค
อืม ครับอืม ครับ
อันนี้ซิสเตอร์ก็เรียนรู้แล้วว่าอ้าวถ้าเราไปนัดเวลาอาจจะพลาดนะเพราะฉะนั้นซิสเตอร์ไปนั่งรอที่บ้านคุณยายรอคุณพ่อพร้อมกับพร้อมกับคุณยายดีกว่าไปจุดเทียนไปเตรียมดอกไม้ไปสวดภาวนาเตรียมตัวดีกว่าอันนี้แหละแน่นอนเนาะ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็คือคุณยายไม่หนีแล้วเพราะเหมือนน่าจะอุ่นใจมากกว่าแล้วเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
มีเพื่อนร่วมทาง
อา มีเพื่อนร่วมทางครับ
ที่ไปสวดภาวนาเตรียมต้อนรับพระเยซูเจ้าที่จะเสด็จมาเยี่ยมบ้านคุณยายเป็นพิเศษก็โอเค
อืม ครับ ครับ
วันนั้นก็คิดว่า นะ ในสวรรค์ก็ชื่นชมยินดี
นะ นะครับ นึก นึกถึง เอ่อ ศิษย์สองคนที่เดินทางไป เอมมาอุส ใช่ไหมครับ ก็ เขาก็จำพระเยซูเจ้าไม่ได้ ถ้าพระเยซูเจ้าไม่เดินไปกับเขา เขาก็คงจะ ไม่ได้กลับมาหาพระเยซูเจ้าไม่ได้มีใจที่ร้อนรนใช่ไหมครับเหมือนเหมือนกันนะซิสเตอร์ในเหตุการณ์นี้นะพอซิสเตอร์เข้าไปได้ช่วยนะครับเป็นเพื่อนร่วมทางกับคุณยายก็
ค่ะ
ทำให้คุณยายบรรลุถึงวัตถุประสงค์ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะคุณยายก็ได้ได้ก็ได้แก้บาปรับศีลนะแล้วก็ในชีวิตของคุณยายก็อยู่มาไม่นานนะก็ไม่ถึงปีนะ
อืม ครับ
หลังจากที่ได้รับศีลวันศุกร์ต้นเดือนประมาณ สักสี่สี่ห้าครั้งนะ
ครับ
คุณยายก็ก็จากไป แต่การจากไปของคุณยายเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นไง
อืม
ไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่า
ยังไงครับ
คุณยายเนี่ยในคืนวันหนึ่ง คืนวันหนึ่งเนี่ย คุณยายหายไปจากบ้านไม่ไม่ทราบว่าคุณยายหลงหรืออะไรเพราะว่าตอนเย็นน่ะก่อนจะเข้านอนน่ะลูกสะใภ้อ่ะก็ยังบอกว่า
ครับ
ยังทำกับข้าวให้ยายแล้วก็ยังส่งยายเข้าห้องนอนนะ
ครับ
แล้วพอตื่นเช้ามาคุณยายก็ไม่อยู่บ้าน
ครับ
เหมือนเหมือนบ้านประตูลูกบิดอะไรอย่างนี้มันก็ออกไปได้ไง
อืม ครับ
แล้วก็ประตูรั้วก็ไม่ได้มีกุญแจที่ล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันมีแค่ตัวเกี่ยวเอาไว้ก็เปิดออกไปได้อะ
อืม
ก็เขาก็ได้แจ้งความบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งความตำรวจอะไรที่ก็เรียกว่าปูพรมค้นหาก็ไม่เจอนะค้นเป็นเดือนๆน่ะก็ไม่เจอจนเวลาผ่านไป
ครับ อืม
ผ่านไปประมาณ เกือบเกือบปีอ่ะ
ครับ
เพราะว่าหายไปเดือน ธันวาแล้วไปเจอพบคุณยายเป็นซากศพแล้วอ่ะ
ครับอืม
อีกตั้งเดือนตุลาของปีถัดไปอ่ะ
อืมครึ่งปีครับ
ก็บอกว่า ค่ะ ก่อนที่ไปเจอก็เพราะว่ามีมีคนไป ไปจับปลาเนาะที่หนองน้ำอะไรเนี่ยแล้วหลังก็ไปเจออ้าวทำไมมีมีกะโหลก
ครับ อืม ครับ
มีกะโหลกของของคนแล้วก็มีกระดูกเนาะมีกระดูกมีอะไรนี่ก็มีผ้าห่ม
อืม
พีที
ครับ
ไอ แต่ว่าเสื้อคอกระเช้าผ้าถุงที่ใส่ไปอะไรมันยุ่ยไปกับน้ำแล้วเนาะ
ครับ
ก็ก็เขาก็ไม่ได้ติดใจอะเนาะลูกหลานก็ไม่ได้ติดใจว่าเป็นฆาตกรรมหรืออะไรก็คิดว่า
อืม
อาจจะหลงแล้วไปตอนกลางคืนแล้วอาจจะไปเป็นลมอะไรแล้วก็ไปสะดุดในป่าละเมาะน้ำอะไรก็ก็คิดไปแบบนั้นนะ
ครับ ครับมีอะไรที่ติดตัวคุณยายไปบ้างนอกจากผ้าห่ม
ก็ได้ ก็ที่ติดตัวคุณยายไปก็มีสายประคำอะ
ครับ
เป็นสายประคำแบบพายน้ำ แล้วคุณยายก็มีตังค์อีกยี่สิบบาท
อืม ก็ยังอยู่ครบ
อยู่ครบอ่ะแต่ที่ที่ซิสเตอร์ถามลูกสะใภ้เขาเขาบอกว่ามีตังค์ไปมากกว่านั้น
ครับ
ก็ไม่ไม่ทราบนะว่ามีมากกว่านั้นก็เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไปติดใจนะว่าจะเป็นการ
อืม
ฆาตกรรมอำพรางไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
ครับ
เออสภาพเนื้อหนังอะไรมันไม่สามารถพิสูจน์ได้แล้วอะเนาะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดใจก็ได้แต่นำนำนำที่เห็นเนาะ
อืม ครับ
เป็นกะโหลกแล้วก็ แขนขาอะไรที่ยังอยู่ก็ได้เอามา
อืม
ทำความสะอาดแล้วก็มา ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้วก็ไปบรรจุใน
ครับ
ในสุสานเนาะแต่ว่าซิสเตอร์ก็ก็คิดอะนะว่าโอ้ดูดิครั้งแรกที่คุณยายจะแก้บาปคุณยายก็หนีเข้าป่าไปเลยอะและคุณยายก็มาหนีเราไปอีกไปเสียชีวิตแบบนี้ก็เราก็ไม่ได้ก็เสียใจเหมือนกันนะว่าเหมือนเหมือนการเสียชีวิตที่ไม่ไม่ปกติอะเนาะ
อืม อืม ครับ ครับ
แต่ก็ ไปเห็นที่มีลูกประคำมีอะไรเนี่ยก็ทำให้คิดว่าคุณยายก็ไม่ได้ทิ้งพระนะคุณยายก็ยังเอา
อืม
ลูกประคำติดตัวไป
ครับ
ก็เชื่อว่า ในการเสียชีวิตของคุณยายก็คงจะมีมีพระอยู่ด้วยนะ
ครับ
ก็ก็ยังเก็บรูปภาพของคุณยายแล้วก็คิดถึงแล้วก็สวดให้อยู่บ่อยๆนะ
ครับ
ก็ ดีใจตรงที่ว่าแม้ว่าในช่วงวัยสาววัยอะไรที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนก
อืม อยู่ห่างไกลจากพระนะครับ
็ ใช่ แต่ใน วาระสุดท้ายพระเจ้าก็ไม่ได้ เลือกที่รักมักที่ชัง
อืม
ก็ยังทำให้ท่านได้กลับมาอยู่ในครอบครัวของพระศาสนจักร
ครับ
ที่ มีความหวังว่า
อืม
การสิ้นพระชนการไถ่บาปของพระเยซูเจ้าก็มาถึงท่าน
ครับ
ทำให้
ถึงแม้ว่าคุณยายจะ เอ่อบอกว่าตัวเองเป็นคนบาปเนี่ยก็คือก็คือเหมือนกันกับทุกคนทั่วไปที่เกิดมาเราก็มีบาปแต่เมื่อ ชีวิต ที่มันลุ่มๆดอนๆแล้วก็ผ่านมาเนี่ยคุณยายรู้สึกว่า เอ่อมีใครสักคนหนึ่งที่ที่นำความรักของพระแล้วก็ มาบอกว่าอายายกลับใจมาหาพระนะ นะครับผ่านมาทางซิสเตอร์นะครับแล้วยายก็อ่ะกลับมาหาพระรับบาปเอ่อ มารับศีลมาแก้บาปรับศีลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะฮะแล้วก็
ค่ะ
มาถึงวาระสุดท้ายของ ชีวิตเนี่ยคุณยายก็ จากไป คืนวิญญาณให้กับพระแต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจคือว่ามีสายประคำอยู่ด้วยนะครับกับคุณยายแสดงว่า พระเจ้าเมตตาคุณยาย เสมอนะครับใครก็ตามที่กลับใจแล้วมาพึ่งพระเมตตาของพระองค์นี้พระองค์จะช่วยให้เป็นยังไงบ้างครับซิสเตอร์
อ๋อก็ เออซิสเตอร์ก็คิดเล่นๆเนาะว่าเออคุณยายก็ในวัยเด็กวัยทารกก็ได้รับศีลล้างบาปเนาะได้รับการชำระ
ครับ อืม
จิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ให้พ้นจากบาปกำเนิด อ๋อยายก็ไปจุ่มตัวในน้ำอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ไม่ใช่น้ำศีลล้างบาปอะแต่ก็ต้องไปแช่น้ำอยู่อะเนาะ
อืม ครับ
ก็คิดว่าในช่วง ที่คุณยายก่อนจะเสียชีวิตไม่มีใครไปเห็นไปอะไรคุณยายก็อาจจะร้องเรียกหาพระก็อาจจะมีความยากลำบากก่อนจะเสียชีวิตเนาะก็คงจะได้รับการชำระอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ผ่านทางความความทุกข์ทรมานหรือต้องต้องอยู่โดดเดี่ยวลำพังคนเดียวอะลำพังคนเดียวแต่ว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ทอดทิ้งก็ทำให้คิดถึงพระเยซูเจ้าที่อยู่บนไม้กางเขนเนาะเวลาพระเยซูเจ้า
ครับ
ก่อนจะสิ้นพระชนม์ก็มีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่พระเยซูเจ้าร้องเรียกพระบิดาว่าโปรดอย่าทอดทิ้งข้าพเจ้าเลยก็คิดว่าคุณยายก็น่าจะได้
อืม
ใช้คำภาวนาในในความรู้สึกที่ซิสเตอร์มี
ครับ
นะที่ต้องการการอยู่เคียงข้างในภาวะที่ยากลำบากของชีวิต คิดว่าก็จะมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณยายทำให้คุณยายก็จะได้ พบ ความรอด
อืม
ผ่านทาง ไม้กางเขนหรือว่าความยากลำบากณช่วงขณะนั้น
ครับ นะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับทุกชีวิตนะครับท่านนักบุญมาระโกได้บันทึกไว้นะครับว่า ทุกชีวิตนั้นนะครับจะต้องถูกคลุกเคล้าด้วยไฟอย่างกับถูกคลุกเคล้าด้วยเกลือนะครับใน บทที่เก้าข้อที่สี่สิบเก้าเนี่ยนะครับอันเนี้ย ทำให้เราต้องมาตระหนักคิดนะครับว่าตกลงแล้วนะครับชีวิตของเราเนี่ยจะคลุกด้วยไฟ ที่ อาจจะต้องบังคับตนบังคับใจอยู่ในความ ทุกข์ทรมานหรือร่วมในความ ในร่วมในพระทรมานกับพระเยซูเจ้า นะครับในชีวิตในโลกนี้นะเพื่อว่าเราจะได้เป็นศิษย์ ติดตามพระองค์อย่างแท้จริงหรือว่าเราจะเลือกชีวิตที่ต้องถูกคลุกด้วยไฟนรกนะครับซึ่งอันนี้ เป็นชีวิตหน้าที่เราเลือกได้เองนะครับจากการดำเนินชีวิตของเรา ในวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวของคุณยายนะครับที่เราฟังมา ตั้งแต่ต้นจากประสบการณ์ในการอภิบาลของซิสเตอร์ในการ ตามหาลูกแกะนะครับแล้วก็ซิสเตอร์พูดถึงพระวาจาตอนหนึ่ง คือหญิงที่ได้พบกับพระเยซูเจ้านะครับหญิงชาวสมาเรียที่พบกับพระเยซูเจ้าที่ บ่อน้ำนะครับสุดท้ายคุณยายอาจจะกลายเป็น หยดน้ำนะครับที่ ทำให้ทุกคนได้กลับมามีความเชื่อนะครับเพราะว่า สิ่งที่คุณยายได้พบได้เจอนะครับนะได้ประสบกับ ชีวิตนั้นสุดท้ายแล้วนะครับชีวิตของคุณยายก็มาสนิทสัมพันธ์กับพระมีสายประคำที่ เป็นเครื่องยืนยันที่ติดอยู่กับตัวคุณยายแล้วก็คุณยายก็คงจะ นำสายประคำนี้นะครับไปสวดภาวนา กับพระเป็นเจ้าเพื่อเราทุกคนในโลกนี้ด้วยนะครับนะเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาติดตาม เรื่องราวของอีกครอบครัวหนึ่งนะครับว่ามีชีวิตที่มันพลิกผันไปอย่างไรนะครับแล้ว มีอะไรที่ช่วยทำให้เขาได้กลับมา อยู่ในศีลในพรของพระนะครับเราพักสักครู่เดียวนะครับ